สวัสดีครับผมดาเนียลนาสนุนินวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาศึกษาพระคำของพระเจ้าเกี่ยวกับการปรับตัวปรับใจเละก็ปรับความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ โซเชียลนี่มันแห้งหลายเรื่องเทคโนโลยีเท่านะเดินตามโซเชียลเดินตามโลกคือว่าจะว่าแน่นึงกับยาเดินตามโลกจงกลับมาหาพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์พี่อันาโรมบท ที่สิบสองขอที่อันนะสองอยู่ในอันนะพักกัมพี่อันนะรุ่น,ะนคิงเจมนะรุ่นนี้เนี่ยผมว่าอันนะละเอียดกว่านะ ร่มบทที่อันน่ะสิบสองบทที่สองเปิดพระคัมภีร์นี่ก็โอ้ผมนี่พอะชานานประนไดน,นะเพราะว่าเคยเปิดอยู่ในอันน่ะเชล่ยโฟนจะทำตามอย่างชาวโลกนี้แต่จะรับการเปลี่ยนแปลง คิตใจเสียใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระไทยและอะไรดียอดเยี่ยมเอ่อยู่ในภาษาอังกฤษนี่ผมว่าละเอียดก่อ and be not conformed to this world but be transformed by the renewing of your mind that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of god <laughs> renewing of your mind นี่นะอันนี้นี่จงเปลี่ยนแปลงแนวคิดหรือว่าสางแนวคิดไม่อันนี้นะ,มะเมื่อก่อนเขาคิดแนวใดนั่นนะความเข้าใจในพระคัมภีร์นี่นะมาคิดไหมเออแล้วปฏิบัติไปตามคำสอนของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์ เมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องอ่ะนะฟังท่านอาจารย์เพิ่นสอนเนาะท่านอาจารย์เพิ่นสอนกับบํมเน็ญว่าบ่ถือดอกเตี๊ยวาบ่เขาไปลึกอยากให้พี่น้องเขาไปลึกๆก,กว่านั้นอีกก็คืออ่นน่ะมือวานนี่เพียนประคัมออนไลน์เนาะมีพี่น้องมีคำถามอ่นนะอาจารย์เพิ่นก็นให้ถามเนาะแต่ผมก็อยากถามอยู่แต่ว่า มีหลายๆคนถามหละก็เลยอ่ะน,นะคาถามคำถามที่อ่ะนะพี่น้องถามท่านอาจารย์ในอ่ะนะเมื่อวานเนี่ถามท่านอาจารย์ว่าชีวิตของคนเฮานี่พระเจ้ากำหนดบอกถึงเวลาแหละ จะเป็นต้องตายต้องมีพญ,ญาตโลค่าเพราะหรือว่าขาตัวตายอ,อันนั้เพิ่นว่าเรื่องการขาตัวตายในเมื่อวานเนี่ยการขาตัวตายนี่นะจะไปไสด์อืมอึงถามกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้ออกความเห็นดอก อันน่ะบางท่านก็นว่าไปสวรรค์ถึงอนน่ะกำหนดที่พระเจ้ากำหนดอนน่ะชีวิตของอันน่ะเฮาเลี้ยวที่อาจารย์ในโบสถ์เพิ่นอธิบายให้เพิ่นฟังว่าค้นขาตัวตายนี่จะไปทั้งไหนว่าไปสวรรค์ แต่ยู่ในพระคัมภี่เขียนนี่นะผมกับว่าไนตัดสินว่าไปสวรรค์หรือว่าไปนรกนะแต่ว่าเข้ามาศึกษาอยู่ในพระคัมภี่ที่พระคัมพี่เขียนเนี่ยอยู่ในอะนะมาที่ยวามัถ่ายบทที่หาข้อที่เซาอิตให้พี่น้องเขาไปอ่านอะไรกับพี่เจรนาอยู่นะฮะนะครับท่านทั้งหลายได้ยินว่ามีคำกล่าว ครั้งโบราณว่าอย่าฆ่าคนผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษคนที่เช้าสงพอเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดกรูดพี่น้องของตนโดยไม่มีเหตุ ผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษถ้าผู้ใดจะพูดกับพี่น้องว่าไอ้บ้าผู้นั้นจะนำไปที่ศาลสูงให้พิพากษาลงโทษและผู้ใดจะว่าไอ้โง่ผู้นั้นจะมีโทษถึงไฟนรก คันที่ว่าว่าบ้างูอันนี้กระขาคนไหนได้พี่น้องผมเคยได้ยินนี่ยนะอาจารย์หล,ลายท่านที่เพิ่นเห็นน่นะคนอื่นเขาสอนนี่อิตาบ้ามาสอนได้ยังไง <laughs> อันนี้นะี่ยขาคนแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นแหละขาตัวตายนี่นะขาเท้าอีกก็ยิ่งอันน่ะไปนรกแล้ะความคิดของอันนผมนะแต่ว่าความคิดของพี่น้องก็จะคิดไปในใดก็แล้วแต่นะ ภาวาผมคิดไปตามพระคัมภีร์ที่พระเยซูบอกอยู่ในหนีนี่นะบริขารก็โกรธซื้อห่ายซื้อเบ้าซื้อๆนี่ยบ้าบอกงโง่บอกเนี่ยเพราะฉะนั้นแหละพี่น้องต้องปรับใจมาเข้าใจในพระคัมภีร์นะครับ เพื่อเข้จะได้ความเข้าใจของพระเจ้าอยู่ในพันิมิตบท 2, ที่องข้อที่นบ๐ีพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปอา่านรายละเอียดแต่ว่าผมจะว่าไปเพิ่นๆพย่านนี้ขอนี่นี่เพิ่นว่าว่าผู้ใดปฏิบัติไปตามพระบัญญัติคนนั้นก็เป็นสุข คนนั้นจะมีสิทธิ์อยู่ในต้นไม้แห่งชีวิตคนนั้นอจะได้เข่าไปทางพระตูผมเคยอธิบายมาแล้วนในวิดีโอีธิพานมากมันมีทางอื่นอีกบ่ละผมคิดว่ามีอีกนะทางอื่นทางไดนนั่นถ้าผมว่านะพี่น้องอาจจะว่าสวนเทศเลยนี่ ไอพี่นุงคือพิจารณาเอาเองทางอื่นนะทางไหนแหละทางมืดทางมืดนะทางไหน <c oughs> ขนาดผมเองนี่นะเรื่องปฏิหารอะมากมายว่างมืเสักคนป่วยหายว่างมืดสักคนตายพื้นครับผีพีก็ออกผมกันยังบม่ได้ล่อยเปอร์เซ็นต์แบบผมจะได้เข้าไปทางประตูลรือโบลหลายคนว่าเอา้า เสื้อพระเจ้าเห็นปฏิหารหนามากมายปานชยก็ยังบอกเข้ายใจว่าตัวเองจะได้เข้าไปทางประตูหรือมาเป็นทางประตูเอ้าพระเยซูก็ยังบอกยู่นั้นนะม,มนาเที่ยวมาท่ายบทที่อ่ะนะเจ็ดขวบที่เจ้าสองเจ้าสามมีคนมาหาพระองค์อย่างมากมายแหละเขากเว่ากับพระเยซูว่าเฮาเผยข่าวประเสริฐของพระองค์ มีปฏิหารนอะันมากมายแลยพระเยซูปฏิเสธเราไม่รู้จากท่านเลยพวกที่ทำการสัว้าจงไปให้พพุ่นาอยู่ในนี่แหละเพราะว่าผมเป็นมนุษย์ บางครั้งบางข้าวกระทำบาปนี่ลืมอภัยโทษนี่นะบาปตัวนั้นในะยังข้างเขายิต่ตกรถอยู่ในอานาันนะพักพี่นะเอฟิซัสเอฟิซโซบทที่อานาันนะ4ีขอที่ชาวก จงโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกแล้วยังโกรธอยู่เรื่องการโกรธเรื่องการอันนั้นเพื่อนให้โกรธเลยให้ให้ายเลยและเรื่องการกระทำบาปก็คือกันเพื่อนบไห้ตะวันนะ่ตกดินอันนี้ในหมายความมาจะไหน หมายความว่าพึ้นบ่อไห่ตาห้านี่รับไปอันนี้ได้โตเถียงกับน้องชายน้องชายก็เรียกว่าไอายอยู่ในพังพี่เนี่ยบ่อห้ตะวันตกดินเล่วแะ่ะอยู่อลาสกา้านี่ตะวันตกบ่อตกดินนี่ายจะหาเวลาไหน จะอภัยโทษอันนี้แหละคําหมายที่ว่าบ่ให้ตะวันตกดินนะคือก,กันครับบวให้เฮานะ่ะรับไปต้องอภัยโทษก่อนอันนี้นะครับพี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องนะขออภัยโทษบาปเวลาใดพี่น้องได้กระทําบาปตัวผู้ใดผู้หนึ่งอยากให้พี่น้องนะขออภัยโทษท่านที่ท่นใดเลย ดีที่สุดถ้าบอกว่ทันแล้วขึ้นบาออกเพราะว่ามันจะค่ายแห้งพวกนี้นะ <c oughs> ถ้ามีเวลากลับไปหาเขาได้ก็กลับไปหาเขาขึ้นก็ดีที่สุดถ้าว่ากลับไปหาเขาไม่ได้แหละสมมุติว่าผูใ้ใดผู้หนึ่งกระทำบาปกับตานิ่นนี่นะอยู่เดี๋ยวนี้นี่นะอืม แต่นี่ว่าวเดี๋ยวนี้นึกยมันโมเมนต์เดออืออาจารย์ข่อยนี่สอนโมเมนต์เนียวนี่จะวาว่านี่ยผิดแหละพอพี่น้องได้นะว่าวอย่างได้เฮ็ดอย่างเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องอภัยยะโทษต่อหน้าพระเจ้าเออว่าตอนนี้เนื้อไอย้สัตวข่อยต้องขอโทษนะน้ำเจ้าเด้อที่ข่อยคิดผิดไปเนี่ยนะ เจ้าจงยกอภัยโทษให้ข่อยเน่เรื่องนี้นี่ตานิน่นมีอันน่ะคํพญญาพญยานเพราะว่าตานิ่นอันน่ะได้เฮียนพระคัมภีนี้มาจากพระเจ้าตอนปีสองพันอันน่ะสิบเก้าหลังจากกลับมาแต่ล่า ตอนนี้เป็นโลกเก่าอธิษฐานในใดกบ,บดีอธิษฐานในใดกบ,บดีแต่ก่อน,นเคยอธิษฐานครับไรผีม่นานสถานครับไรโลกพญาติโลคข้านี่ยออกหายท่านที่เลยได้พี่น้องแต่ว่าชุดนี่นี่บ่หายกเ็เลยอ่ะนะ <c oughs> อธิษฐานแล้วก็มืออึนเศร้ามากพระเจ้านั่มเข้าไปอานาหาอาจารย์ท่านหนึ่งสอนพระคัมย์อยู่เกี่ยวกับอานาการอภัยโทษนี่แหละอาจารย์อ่าตอนนั้นอาจารย์ไหนวาเคนเนตโคเปลนอาจารย์เคนเนตโคเปลนกำลังสอนพระคัมย์อยู่เรื่องการอภัยโทษอยู่ในอานามาร์โกบทที่อานา 1ิบเอที่เช่าหาและเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใครจงยกโทษให้คนนั้นเพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วยในเมื่อฟังอาจารย์ท่านนี่กำลังอธิบายอยู่นี่นะเรื่องการอภัยโทษนี่นะ ถ้ามาเฮ้าอ่ะนะยืนอธิษฐานอยู่นี่นะเฮ้าสำนึกได้ว่าโอ้กระทําบาปกรับผู้นั่นเนี่ยนะให้อภัยโทษกรับผู้นั่นโตหนาพระเจ้าในเมื่อผมเข้าใจปุ๊บนี่พระคําของพระเจ้าเลนแมนแหละ ตอนนี้สำน,นึกผิดอยู่ใส่บอนไดสำนึกผิดตอนไปเมืองล่าวน่ะนะไปพ่อมูลเรียนหนังสือน้ำกันอยู่บ้านพักคยาไปเห็นเล่าก็เลยว่าเล่าอายุหกสิบสองปีแหละไปเห็นเล่าเล่ายัางงามเดี๋คือเก่าผมก็เลยอ่ะนะถามเล่าเจ้าเามนซื้อนั่นอบอชื่อได้ก็ตามเนาะ แล้วก็ว่าเมนแล้วมผมก็เลยว่าโอ้เจ้านี่ยังงามอยู่คือเกาโน,น่มาชนล้วก็ถามว่าเจ้าเมนผู้ใดอโอ้ก็ซื้อนินเทวานนาปอดนีด่่าชนเป็นชังกัลีวัดอยู่บ้านเจ้านี่แหละอยู่บ้านเหนือวัดบ้านเหนือก็เ้าก็อยู่บ้านเหนือขึ้นกันตออื่นยววว แล้วก็ว่าบ่หูเนี่ยาบาลืมเลยแต่ดนอะไักก็เลยเล่าเรื่องเล่าว่าเนี่ยนั่นเนี่ยนี่ว่าโอ้ันตอนนั้นนั่นเนี่ยไหนไมว่าเราเราไปมากระย่าเนาะในเมื่อเราหู้แล้วจือแล้วนะโอ้ก็เยวยาว่าแม่เลแมตะกี้แหละเพิ่นบอสนใจเฮาท่านั่นท่านี่นะก็เลยเฮ็ดให้เล่าอ่ะนะมีความอายอีกอย่างหนึ่งก็เล่าก็ เป็นหมายผัวเราตายอ,อันนะ่ะบางที่เราก็มีความคิดแนวใดแนวนึงตอนที่เฮ้านะ่ะเยอะเย้อเราหานะ่ะอันนี้คือการกระทำบาปในเมื่อว่าตานิ่นหู้ปุ๊บเรื่องบาปที่ที่กระทำเนี่ยนะตานิ่นก็เลยขอเอาไยโทษอันนะ่ะ แม่ป้าคนนั่นน่ะเพราะว่าเขาอายุ62ปีตอนตอนผมเจอ,ขอเขาหานะยกอภัยโระทษหลังจากนั้นแรกอธิษฐานขับไล่ผีม่านสาตานผีโลกเก่าเป็นโลกเก่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยกูหูเ้เคล็ดลับของมึงพอแห้งนะอมึงอยู่บ่ได้แน่ อธิษฐานครับไลในหน้านภัพซูคริสจากนั่นเลยกรับขับรถไปประมาณหาชั่วโมงเบาลงเบาลงมันมานอนขึ้นตื่นมือเช้าขึ้นมานี่ย้อยแลนได้ปานมากไปแล้วอันนี้ การเรียนรู้จากคณะพระมิญ,ญานบริสุทธิ์นี่พี่น้องจะบ่มีวันลืมเลยพระคำบทใด้อใดอันนี้คือการอภัยโทษนี่นะเพราะฉะนั้นแหละพี่น้องกระทำบาปเลยอยากให้พี่น้องขออภัยโทษและบกกระทำอีกดนะ้กระทำแล้วกระทำเล่าแล้ะ,ลและอภัยโทษอยู่ยยตลอดนะ พระเจ้าจะอภัยโทษหรือบอกอภัยโทษมันขึ้นกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเรื่องทุกชิงทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับท่านนะโมเมนต์มาจากพระเจ้านะครับมาจากผีม่านซาตานต่างหากเพราะหวาอยู่ในพระคัมภีร์อยู่ในโรมบทนะที่อันนะแปดข้ที่หนึ่งท่านเปาโลเขียน การลงโทษหรือปรับโทษนี่บ่มีอีกแล้วผู้ที่อยู่ในพระกิจเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระกิจอันนี้แหละบ่มีล่ลลวพี่นองเฮาอย่าภาษาอังกฤษว่าอย่าลิมิตกาดอย่ากำหนดพระเจ้า ลิมิตการถ้าว่าเข้ากําหนดนะเข้าก็จะได้สิ่งที่เข้ากําหนดก็คือการอานนะพี่น้องเข้าใจอยูงในอ่านนะเรื่องเล่าที่ว่าเข้าเจ็บป่วยนี่เข้าตายนี่พระเจ้ากําหนดชีวิตแต่ความจริงแหละยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้าไม่ได้กำหนดให้พี่น้อง บ่มีอยู่ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้านี่กำหนดชีวิตของแต่ละคนนี่นะมนุษย์เท่ากำหนดเองพระเจ้ากำหนดเท้ๆนะร้อยเศร้าปีพระเจ้าอยากให้เฮ้ามีชีวิตอยู่นะร้อยเศร้าปีอยู่ในพระธรรมการบทที่หกข้อที่สาม พระยาเวจึงตัดว่าวิญญาณของเราจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์ตลอดกาลเพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนังวันเวลาของเขาคือ120ปีอันนี้คือพระเจ้ากำหนดนะครับร้อยเศ้าปีแต่ว่าที่พี่น้องลิมิตการ์ดนะนะ ถ้าเฮ้ากำหนดนะว่าพระเจ้ากำหนดชีวิตมนุษย์แต่ละคนนี่นะผู้นั้นนะจะถูกกำหนดเพราะว่าอยู่ในพระคัพพีเขียนว่าถ้าว่าเฮ้าคิดจังใดนะ่ะนะเฮาก็จะได้สิ่งนั่นเกิดขึ้นอยู่ในพระคัพพีอ่นนะ สุภาชิทธ Proverbs Chapter 23สุภาชิทธบทที่เช้าโหที่อันาจิตเพราะเขาคิดในใจ อย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นเขาพูดกับเจ้าว่าจงกินและดื่มเถิดแต่ใจของเขาไม่ได้อยู่กับเจ้าอยู่ในภาษาอังกฤษนิ่สัตเจน For as he think in his heart so is he มาข้ามาจางไหน เราคิดอะไรอยู่ในใจน่อนะเราขปนเนีนังคิดแบบไรล่ะคิดว่าพระเจ้ากำหนดชีวิตพระเจ้ากระเจ้ากำหนดชีวิตพี่อาจารย์ท่านหนึ่งสอนอยู่เมืองเล่านะอาจารย์ใญ่ของเมืองเล่าเนี่ยนะอาจารย์ท่านนี้สอนว่าพระเจ้ากำหนดชีวิตทา่าอายุเฮาหอดเท่าไหร่น,น่ะนะ พระเจ้าเอาพระญาติโลคกข้าในมาให,ห้เฮาเพื่อจะให้เฮานะ่ะตายแล้วไปหาพระเจ้าอาจารย์ท่านนี่นี่คิดเนี้ยนั่นผลสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคโควิดเพราะว่า so whatever he think in his heart so is he ถ้าว่าเฮ้าคิดว่าพระเจ้ากำหนดเฮาก็จะได้สิ่งที่เ้าคิดนั่นมาหาเฮาเพราะฉะนั้นถ้าเ้าคิดว่าเ้าจะหายโลกนี่นะเ้าต้องหายร้อยเปอร์เซนและเรื่องการที่อธิษฐานหายโลกนี่นะอธิษฐานแบบใดเฮาจึงจะได้คำตอบ ส่วนหลายแหละผมอธิษฐานเนี่ยนะได้คำตอบเนี่ยเกือบทุกครั้งเทือดที่บ่ได้คำตอบเนี่ยผมอธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยจะนําผมเนี่ยเข้าไปผู้จักพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นพระคำลึกลับทาพระวิญญาณบริสุทธิ์บอไดสอนเนี่ยจะบอได้เข้าใจอันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมจะมาอธิบายในวิดีโอต่อไปเรื่องอธิษฐานแบบใดจึงจะได้รับโต๊ะสำหรับวันนี้นะครับเอาแค่นี้ก่อนขอให้พระคัมของพระเจ้านะไปฟังไว้อยู่ในจิตใจของพี่น้องสำหรับผู้ที่เสื่อแล้วเนี่ยนะขอให้ได้บังเกิดทั้งพระมิญานบริสุทธิ์ถ้าพี่น้องได้บังเกิดทั้งพระมิญญาณบริสุทธิ์แล้วน่พระมิญ,ญาณบริสุทธินะญญนะ์จะสน เรื่องการอธิษฐานพระมิญญาณบริสุทธิ์นี่พี่น้องต้องใส่ภาษาเปกเปกเพราะว่าภาษาเปกเปกนี้ทำให้พระมิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเข้าใจเฮาอยู่ในยูดาบทที่หนึ่งยูดาก็มีบทเดียวนั่นแหละอยู่ในโขที่เศร้าแต่ท่านเทรก ทั้งหลายจงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ของท่านและจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ b e าจีบิลา building up yourselves on your most holy faith praying in the Holy Ghost praying in the Holy Ghost อธิษฐานเป็นภาษาเปรอๆเลยพระมิญ,ญาณบริสุทธิ์จะสอนพวกท่านคืออะไรพระมิญ,ญาณบริสุทธิ์สอนผมนี่แหละครับพระมิญ,ญาณบริสุทธิ์สอนเนี่ยไม่มีลืมแล้วก็แล้วกันมีหลายๆที่ผมได้จากพระมิญ,ญาณบริสุทธิ์สอนผู้ถืว่า,ญญาบนท่านในเสื้อกะ ขอให้กับใจเชื่อใหมาเสือในนะพเยุญญสู้นะพี่น้องจะได้ความรอดขอมาในานามพระเยซูคริสต์เอเมนฮาเลลูยา